จะอยู่ข้างทางเส้น จากเขาค้อไป หล่มสักนะคะ ขนมจีนสิวาลัย ขนมจีนสิวาลัยค่ะ ใครผ่านมาทางนี้หิวก็แวะทานนะคะ อร่อยค่ะ ทางนี้มีด้วยมะขามกวน แหนมหมูนะคะ มีแหนมหมู
เป็นน้ำตาลต้ม
มีขายของฝากของที่ระลึก สมุนไพรดองสุรา มีเส้นแห้ง เส้นแห้ง เท่าไหร่คะ
35 บาทจ้ะ
บ๊วยรวม
60
บ๊วยรวม60อันนี้ก็สมุนไพรสำหรับดองสุรา
ใช่ค่ะ
น้ำผึ้ง น้ำผึ้งป่า
มีน้ำผึ้งดอกไม้ป่ากับเกสรดอกลำไยค่ะ
น้ำผึ้งดอกไม้ป่ากับเกสรดอกลำไย250นะคะ
เริ่มมีรูปด้วย
หลังจากที่ กินอาหารทางเหนือ ตรงนี้ก็เหนือเหมือนกันนะ
หึ
เหนือหรือกลาง ตรงนี้กลาง
กลางบนกลางตอนบน
กลางตอนบนนะคะ เขาค้อใช่ไหม
เพชรบูรณ์แล้วเข้าเพชรบูรณ์แล้ว
จะเข้าเพชรบูรณ์
เข้าตัวเมืองแล้วแต่หล่มสักจะหล่มสัก
หลังจากกิน ทางเหนือมาหลายวัน
หล่มสัก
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 เป็นขนมจีนเส้นสดนะคะ ผักเราก็เลือก ผัก แบบที่เราสนใจ ผักไม่ให้เลือกหลายแบบเลย ผักกาดดอง ถั่ว แตง ผักชี สะระแหน่ ใบแมงลัก หรือผักอีตู ถั่วงอก อันนี้กะหล่ำปลี นึกว่าผักกาดขาว ผักบุ้งลวก มะละ เลือกตามใจชอบเลย น้ำยา 3 อย่าง
มีน้ำพริก มีน้ำยาป่า
มีอะไรบ้าง มี
น้ำพริก น้ำยาปลากะทิน้ำยาป่า
น้ำพริก น้ำยาป่า
อืม
อีกอันนึงคืออะไรอ่ะ
มีน้ำยาลาวด้วย น้ำยา ปวดห้องน้ำอ่ะ
ขนมจีนแม่ทองร้อย ในวงเล็บสิวาลัยนะคะ ขนมจีนชุดมีผักมีน้ำยาฟรีชุดละ100 บาท
ผักกับฟรี
ผักฟรีน้ำยาฟรี น้ำยาถามมาแล้ว น้ำยากะทิ
น้ำพริก
น้ำพริก แล้วก็น้ำยาป่านะคะ
ชุดหนึ่งอ่ะฟรีผักชุดหนึ่งอ่ะ100มีน้ำยาให้สามอย่าง นะคะ มีน้ำยาให้สามอย่างคือน้ำพริกแล้วก็น้ำยากะทิแล้วก็น้ำยาป่า น้ำยาป่านะ อันนี้ผักฟรีคุณจะเติมเท่าไหร่ก็ได้อ่า
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยไม่อร่อยดูค่ะ
ผลงาน ไม่ได้หิวนะนี่ ไม่ได้หิว
ดูค่ะ
เซตนะ
ก่อนกินผักเต็มจาน
เซตหนึ่งอ่ะเซตหนึ่งจะอยู่ที่100 บาท ผักสามารถเติมได้
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ นี่นะคะ สิวาลัยขนมจีน เส้นนี้จะไป หล่มสัก ทางนี้มาจาก เขาค้อค่ะ